เพชร สัญลักษณ์แห่งความรักนิรันดร์ที่เกิดจากเลือดและ ความตาย เชื่อไหมว่าประเพณีโรแมนติกที่เราจะต้องให้เพชรกันแทนของมั่นแทนคำว่ารักแท้นั้นจริงๆแล้วมันเป็นแค่การโปรโมทจากบริษัทค้าเพชรแห่งหนึ่งเพื่อการผูกขาดตลาดเพชรแค่นั้นเอง
How else could 2 months' salary last forever? A diamond is forever.
แล้วเบื้องหลังความระยิบระยับแวววาวของอัญมณีที่เรียกว่าเพชรเนี่ยนะมันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนนับร้อยปีการทำร้ายการกดขี่ข่มเหงการแบ่งแยกสีผิวและการฆ่าชีวิตของคนนับไม่ถ้วนซึ่งบางคนจะบอกว่าแต่ตอนนี้ราคาเพชรมันก็คือร่วงลงมาแล้วนะเพราะว่ามีเพชรแลบอ่ะใช่ แต่ก่อนที่มันจะมาถึงวันนี้ไม่อยากรู้หรอว่าความระยิบระยับของอัญมณีที่เป็นสุดยอดของโลกที่เรียกว่าเพชรเนี่ยมันฉาบด้วยมหากาพย์ที่แบบชุ่มเลือดมาได้ยังไง ทรายว่านะพูดขนาดนี้ต้องมีคนอยากรู้เหมือนทรายแล้วแหละ เราจะไปทำความรู้จักกับอาณาจักรเพชรสีเลือดของ De Beers กัน สนับสนุนข้อมูลอาณาจักรเพชรสีเลือดของ De Beers กันได้ที่ QR Code นี้หรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ง่ายๆนะคะแค่กด subscribe เอาไว้ให้ไม่ต้องกดทุกครั้งที่เข้ามาดูโอเคปะใครเคยกดแล้วไม่ต้องกดอีกส่วนใครยังไม่เคยกดกดให้เราแค่ทีเดียวก็พอนะคะขอบคุณค่ะ เรื่องราวเพชรอาบเลือดมันเริ่มมาจากชายคนนี้เลยค่ะ Cecil John Rhodes เขาเป็นชาวอังกฤษที่ร่างกายอ่อนแอนะคะเหมือนโดนคำสาปให้จะต้องอยู่ไกลบ้านแต่ชายอ่อนแอคนนี้ค่ะได้โตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรีของ Cape Colony แล้วก็แพร่กระจายคำสาปที่ติดตัวเขามาแต่เกิดนะคะส่งกระจายให้กับคนท้องถิ่นอย่างโหดเหี้ยมเซอร์ซิลเกิดในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1853 ที่ประเทศอังกฤษค่ะเขาเกิดมาพร้อมกับหัวใจแล้วก็ปอดที่อ่อนแอทำให้ในปี 1870 นะคะตอนที่เซอร์ซิลอายุ 17 ปีครอบครัวส่งเขาไปอยู่ที่ Cape Colony ในประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษค่ะแล้วก็ไม่ได้ส่งเซอร์ซิลไปอยู่ที่ Cape Colony เปล่าๆนะคะคือส่งไปทำงานในฟาร์มฝ้ายซึ่งเป็นงานที่หนักใช้ได้เลยค่ะ แต่เซอร์ซิลคือไม่ได้อยากจะทำงานหนักขนาดนั้นนะคะความฝันของเซอร์ซิลนะคะก็คือเขาอยากจะเป็นชนชั้นสูงค่ะได้เชิดหน้าชูตาแบบเป็นคนรวยอ่ะแล้วเขาก็คิดว่าวิธีที่เขาจะเป็นชนชั้นสูงได้เนี่ยก็คือจะต้องได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะซึ่งเขาก็จะได้อยู่ท่ามกลางคนที่เขาอยากจะเป็นส่วนวิธีการที่เขาจะหาเงินไปออกฟอร์ดได้เนี่ยโชคดีนะคะพอ เซอร์ซิลเนี่ยย้ายไปอยู่ที่แอฟริกาใต้ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาพอดีค่ะว่ามีการขุดพบเพชรแล้วก็เหมืองเพชรอยู่ใกล้ๆกับที่เขาไปอยู่อาศัยเลยค่ะเซอร์ซิลรู้ข่าวนี้นะคะก็เลยทิ้งฟาร์มฝ้ายเลยค่ะเอาเงินที่ได้จากฟาร์มฝ้ายนะไปลงทุนในเหมืองเพชรแทนเซอร์ซิลซื้อสิทธิ์ในการที่จะไปขุดเพชรในฟาร์มที่ชื่อว่า De Beers ค่ะแล้วความมุ่งมั่นหมกมุ่นที่เขาอยากจะเป็นชนชั้นสูงเพราะว่าเซอร์ซิลอะมาจากอังกฤษใช่ป่ะมาอยู่แอฟริกาใต้ซึ่งแอฟริกาใต้เป็นอาณานิคมของอังกฤษเขาก็เลยมองว่าคนท้องถิ่นในแอฟริกาใต้อะเป็นคนละชนชั้นไม่ใช่คนเหมือนกันแล้วเขาก็เรียกคนท้องถิ่นในแอฟริกาใต้ว่าป่าเถื่อนเพราะฉะนั้นเซอร์ซิลไม่ลังเลเลยค่ะที่จะใช้คนท้องถิ่นในการทำเหมืองแบบไหนก็ได้ ทุบตีก็ได้ทำโทษก็ได้จะจ่ายหรือไม่จ่ายค่าแรงก็ได้นี่คือความคิดของเซอร์ซิล แล้วยิ่งเขาใช้คนงานนะคะขุดเหมืองไปนานเท่าไหร่เหมืองมันก็จะยิ่งแบบลึกลงไปใช่ปะแล้วพอเหมืองมันลึกมันก็จะยิ่งแบบซับซ้อนทำงานยากแล้วพอหน้าฝนมาเท่านั้นแหละเหมืองที่มันลึกลงไปแล้วอะน้ำฝนมาถึงปุ๊บมันก็ท่วมในหลุมที่แบบอยู่ในเหมืองมันทำให้เหมืองอะถล่มแบบบ่อยมากๆแล้วก็ทำให้คนงานที่อยู่ในเหมืองนะเสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสหรือว่าป่วยหนักเรียกว่า1ใน3ของคนงานในเหมืองเพชรเนี่ยไม่รอดซึ่งเซอร์ซิลเขาไม่ได้คิดจะช่วยเหลือคนงานหรอกค่ะแต่เซอร์ซิลเนี่ยเขาฉลาดมากนะคะเขาเห็นแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอามาเป็นโอกาสในการไปเอาเครื่องจักรปั๊มน้ำนะคะมาตั้งอยู่ตรงกลางเหมืองเลยแล้วก็สูบน้ำทีเนี้ยในฟาร์ม De Beers มันไม่ได้มีแค่เซอร์ซิลคนเดียวมันยังมีคนอื่นๆด้วยที่มาซื้อสิทธิ์ในการขุดเพชรในฟาร์มนี้เขาก็เลยเก็บค่าธรรมเนียมในการปั๊มน้ำกับรายอื่นๆคนที่ขุดอื่นๆเนี่ยแล้วก็ได้กำไรมาเยอะมากเลยค่ะพอเซอร์ซิลได้กำไรมามากขึ้นนะคะเขาก็เอาไปซื้อกิจการขุดเหมืองของคนอื่นมาไว้เป็นของตัวเองจนกระทั่งตั้งชื่อเป็นบริษัทเลยว่า De Beers Diamond Mining Company และอยู่มาวันหนึ่งพี่ชายของเซอร์ซิลก็คือเสียชีวิตเซอร์ซิลก็เลยกะว่าให้หุ้นส่วนดูแลเหมืองไปก่อนส่วนตัวเซอร์ซิลเนี่ยเดินทางกลับไปที่ประเทศอังกฤษค่ะเพื่อที่จะไปงานศพของพี่ชายนะคะแล้วตอนนั้นเซอร์ซิลก็คือมีเงินมากพอที่จะเข้าออกฟอร์ดได้แล้วแหละเขาก็กะว่านี่แหละเดี๋ยวเขาจะทำตามความฝันนะจะเอาเงินเข้าเรียนที่ออกฟอร์ดให้ได้แต่ปรากฏว่าเซอร์ซิลเป็นคนร่างกายอ่อนแอค่ะไปอยู่อังกฤษได้แค่ไม่กี่เดือนโรคหัวใจก็กำเริบขึ้นมาก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าเรียนออกฟอร์ดไม่ได้อยู่อังกฤษไม่ได้แล้วก็ต้องย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะและในเมื่อเข้าเรียนที่ออกฟอร์ดไม่ได้เซอร์ซิลก็ไม่ได้หยุดความฝันที่จะไปเป็นชนชั้นสูงนะคะมันก็เลยทำให้เซอร์ซิลคิดว่าตอนนี้มันเหลือหนทางเดียวแล้วแหละที่ฉันจะไปเป็นชนชั้นสูงได้คือฉันจะต้องหาเงินให้ได้เยอะที่สุดจากการทำเหมืองเพชร ซึ่งมันมีช่วงหนึ่งค่ะที่แบบการทำเหมืองเพชรก็คือได้เงินดีแต่เพชรอ่ะมันขุดได้จากดินไงเพราะฉะนั้นมันไม่รู้หรอกว่าวันดีคืนดีอยู่ๆอ่ะมันจะมี supply เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า แล้วข่าวร้ายก็มาถึงค่ะเพราะว่าทำไปได้ไม่นานนะคะก็มีข่าวว่าพบแหล่งเหมืองเพชรเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะหลายจุดเลยก็กลายเป็นว่าเพชรที่ขุดขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเจียระไนแล้วแบบสวยขนาดไหนเฮ้ยมันไม่ใช่ของหายากนี่หว่ามันหาได้ทั่วไปในดินแล้วราคาเพชรก็ร่วงกรูดเลยค่ะเซอร์ซิลก็เลยมานั่งคิดนะคะว่าเฮ้ยทำยังไงให้ราคาเพชรมันไม่ร่วงได้นะวิธีมันก็ไม่ได้ยากค่ะง่ายๆเลยก็คือเซอร์ซิลคิดว่าจะต้องผูกขาดตลาดเพชรให้ได้เป็นคนแบบกำจำนวนเพชรทั้งหมดเอาไว้ในมือแล้วก็เป็นคนกำหนดว่าจะปล่อยเพชรออกไปแค่ไหนเพื่อขายให้ราคามันแบบไม่ตก ถ้างั้นวิธีจะผูกขาดตลาดคืออะไรนั่งคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อเล่นการเมืองไงเซอร์ซิลในวัย 27 ปีนะคะก็เลยเข้าสู่วงการการเมืองค่ะและในปี 1890 เซอร์ซิลก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรีของ Cape Colony พอมีอำนาจทางการเมืองเซอร์ซิลก็เลยสามารถที่จะเขียนกฎหมายได้ค่ะเช่นเขียนกฎหมายว่าให้ De Beers มีสิทธิ์ที่จะใช้นักโทษเอามาทำเหมืองเพชรแล้วจะดูแลนักโทษยังไงก็ได้นะจะทุบก็ได้จะตีก็ได้จะทำโทษก็ได้จะให้ค่าแรงก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้หรือแม้แต่จะสั่งประหารชีวิตเลยก็ได้ถ้าพบว่านักโทษพวกนั้นขโมยเพชรต่อมานะคะเซอร์ซิลก็หาวิธีการที่จะได้แรงงานเยอะขึ้นในราคาที่ถูกๆค่ะโดยการที่ออกกฎหมายภาษีกระท่อมกำหนดให้ชาวแอฟริกาในท้องถิ่นนะคะจะต้องจ่ายภาษีสำหรับอยู่อาศัยในที่ดินของตัวเองค่ะซึ่งเป็นภาษีที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะและวิธีการที่คนท้องถิ่นเหล่านั้นเนี่ยจะหาเงินมาจ่ายภาษีตรงนี้ได้ก็คือจะต้องเข้าไปทำงานในเหมืองเพชรของเซอร์ซิลแล้วพอคนท้องถิ่นตกลงที่จะเข้ามาทำงานในเหมืองเพชรค่ะก็จะต้องเซ็นสัญญานี่คือที่มาของคำว่าสัญญาทาสเลยนะคะเพราะว่าสัญญาฉบับนี้จะบังคับให้คนที่เซ็นแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ในเหมืองในระบบคือใช้ชีวิตกินอยู่นอนทำงานอยู่ในเหมืองจนกว่าสัญญาจะหมดอายุค่ะแปลอีกอย่างก็คือโดนขังเอาไว้แบบนั้นอ่ะจะโดนทำอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะจนกว่าสัญญาจะหมดอายุซึ่งภายในเหมืองนะคะคือผู้คนที่เข้าไปอยู่ในนั้นก็จะถูกบังคับให้เปลือยกายค่ะเพราะว่ากลัวเรื่องขโมยเพชรใช่ไหมแล้วก็โดนบังคับให้ทำงานหนักถูกทุบถูกตีถูกทำโทษส่วนค่าจ้างไม่ต้องพูดถึงมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงมีก็คือต่ำมากๆซึ่งนโยบายทั้งหมดที่เซอร์ซิลกำหนดขึ้นมามันโหดร้ายมากใช่ไหมคะ มันโหดร้ายกับคนท้องถิ่น แต่มันกลับได้ผลกับธุรกิจของเซอร์ซิลค่ะ เพราะว่าเขามีค่าจ้างแรงงานที่ต่ำมากๆ เขาก็เลยมีต้นทุนในการขุดเหมืองเพชรที่ต่ำกว่าคนอื่นนะคะทำให้เซอร์ซิลเนี่ยมีเงินไปซื้อกิจการของคนอื่น และในวัยเพียง 35 ปีเซอร์ซิลก็สามารถผูกขาดตลาดเพชรในโลกใบนี้ได้ถึง 90% และแล้วในปี 1902 เซอร์ซิลในวัยแค่ 48 ปีนะคะ ที่ร่างกายอ่อนแอเขาก็มีโรคหัวใจกำเริบขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตลงค่ะ เสียชีวิตลงไปแบบยังไม่ได้แต่งงาน ไม่มีภรรยา แล้วก็ไม่มีทายาทสืบทอดด้วยนะคะ แต่ว่าการสูญเสียหัวหน้าใหญ่ของ De Beers เนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการก้าวสู่อำนาจของ De Beers แค่นั้นเอง ประธานคนใหม่ของ De Beers ชื่อว่า Ernest Oppenheimer ซึ่งสมัยเซอร์ซิลเนี่ยเขาครอบครองตลาดเพชรในโลกใบนี้ได้ 90% ใช่ไหมคะ แต่ Ernest ขึ้นมาเนี่ยเขาคิดว่าจะต้องครอบครองตลาดเพชรให้ได้ 100% ทั้งหมดในโลก เพื่อที่ Ernest เนี่ยเขาจะได้แบบสามารถกักตุนเพชรเอาไว้ได้ทั้งหมด แล้วก็เป็นผู้ผูกขาดและกำหนดราคาเพชรกำหนดเลยว่าจะปล่อยเพชรออกไปขายเท่าไหร่ทำให้มันดูหายากทำให้มันดูแพงเข้าไว้ Ernest ก็เลยก่อตั้งองค์การขายส่วนกลางขึ้นมานะคะ ชื่อว่า Central Selling Organization หรือที่รู้จักกันในนาม CSO แล้วก็ตั้งบริษัทย่อยขึ้นมาอีกเพียบเลยค่ะ ในการที่กระจายตัวออกไปเพื่อที่จะซื้อกิจการเพชร แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ De Beers หรือว่า CSO ไปติดต่อแล้วไม่ยอมขายกิจการให้นะคะ ก็จะต้องโดนวินาศกรรมค่ะทำให้ทุกคนไม่มีทางเลือกนะคะ สุดท้ายทุกคนก็จะต้องยอมมาเป็นพันธมิตรของ De Beers ซึ่งมันไม่ใช่แค่กิจการทั่วๆไปนะคะที่ De Beers ไปยึดมา แม้กระทั่งกองเพชรที่ถูกยึดโดยคอมมิวนิสต์ในรัสเซีย ไปจนถึงแหล่งเพชรในโลกเก่าอย่างอินเดีย และเหมืองเพชรใหม่ทั่วทวีปแอฟริกานะคะเออร์เนสต์ซื้อหมดค่ะ และแน่นอนตามสไตล์ของการทำเหมืองของ De Beers นะคะ เพชรทั้งหมดที่เออร์เนสต์ไปซื้อมา มันมาจากเหมืองที่ใช้แรงงานทาสใช้แรงงานเด็กแม้แต่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และเบื้องหลังที่ทำให้เออร์เนสต์มีอำนาจมากมายขนาดนี้ในการที่จะขุดเหมืองแบบไม่สนใจมนุษยธรรมอ่ะ เพราะว่ากำไรที่ได้มาจากการทำเพชรเนี่ยนะ มันเอาไปสนับสนุนสงคราม หรือเอาไว้โค่นล้มรัฐบาลค่ะ แต่แล้วสต็อกเพชรขนาดมหึมาที่เออร์เนสต์เนี่ยไปกว้านซื้อเขามาทั่วโลกนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นกับเออร์เนสต์เองในปี 1929 เพราะมันเกิดการพลิกคว่ำทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็คือ The Great Depression จากที่สหรัฐอเมริกานะคะเคยนำเข้าเพชรจาก De Beers เนี่ยอยู่ที่ปีละ 84 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี 1919 พอตอนหลัง The Great Depression ค่ะในช่วงปี 1930 นะคะสหรัฐอเมริกาเหลือนำเข้าเพชรจาก De Beers เนี่ยแค่ปีละ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอาจริงเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนั้นยังนำเข้าเพชรกันอยู่ก็ถือว่าบุญแล้วนะแต่ตอนนั้นนะคะ De Beers ยังไงก็แย่เพราะว่ากำไรหดส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันบานเบอะมหึมาเลยใช่ไหมคะเออร์เนสก็เลยคิดว่าเฮ้ยแค่ควบคุมตลาดอ่ะมันยังไม่พอมันต้องควบคุมลูกค้าด้วยคือต้องไปควบคุมฝั่ง demand ด้วยให้มีความต้องการเพชรแบบไม่สิ้นสุดอะผูกขาดลูกค้าเหรอทำไงอะ เคยได้ยินประโยคอะไรประมาณนี้ไหมล่ะถ้าคุณต้องการแต่งงานคุณต้องซื้อเพชร ตอนนั้นเออร์เนสพอคิดว่าจะผูกขาดตลาดลูกค้าก็เลยส่งลูกชายนะคะชื่อว่าแฮร์รี่อายุ 29 ปีไปเปิดบริษัทโฆษณาในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป้าหมายของการเปิดบริษัทโฆษณาของแฮร์รี่เนี่ยนะคะก็คือทำยังไงก็ได้ทำการตลาดให้คนรู้สึกว่าถ้ามีความรักต้องซื้อเพชรเพราะเพชรมันแสดงถึงรักแท้และวิธีการซื้อเพชรเนี่ยต้องไม่คำนึงถึงเงินในกระเป๋าหรือว่าสถานะทางการเงินของตัวเองด้วยนะเพราะว่ารักแท้มันอยู่เหนือเงินไงแฮร์รี่เนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีการนะคะส่งวิทยากรไปตามโบสถ์โรงเรียนมหาวิทยาลัยไปบรรยายเรื่องเพชรคือรักแท้ไปแบบเล่านิยายปรัมปราเกี่ยวกับความรักแล้วก็เพชรนะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเด็กผู้หญิงและหญิงสาวทุกคนได้รับ message นี้และโดนฝังเข้าไปในหัวว่า เพชรคือรักแท้ นอกจากนั้นก็มีกลยุทธ์การตลาดอย่างเช่นให้ดาราฮอลลีวูดนะคะไปใส่สวมเพชรไว้ที่นิ้วแล้วก็ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกให้มันลึกลงไปอีกค่ะโดยการที่ให้มาริลีนมอนโรร้องเพลงที่ยังดังก้องในหูมาจนถึงทุกวันนี้นะคะกับเพลงที่ชื่อว่า Diamonds are a girl's best friend
But diamonds are a girl's best friend.
De Beers ได้โน้มน้าวโลกใบนี้นะคะว่าถ้าคุณจะไปขอหมั้นสาวเนี่ยคุณจะต้องซื้อแหวนเพชรแล้วแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาลเลยก็คือแคมเปญที่บอกว่า Diamond is forever เพชรคือนิรันดร์
A diamond is forever. De Beers.
เพราะสโลแกนนี้มันไม่ได้บอกแค่ว่าเพชรคือความรักที่ยืนยาวยั่งยืนไม่มีวันแตกสลาย แต่ยังบอกด้วยว่าการถือครองเพชรไว้เนี่ยมันต้องถือแบบนิรันดรนะเหมือนความรักแบบชั่วนิรันดร์อะห้ามขายห้าม resale ห้ามเอาไปขายมือสองเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดตลาดเพชรมือสองขึ้นพอทำแบบนี้ De Beers ก็จะได้เป็นผู้ขายเพชรมือหนึ่ง แต่เพียงผู้เดียวค่ะซึ่งแคมเปญ Diamonds is Forever เพชรคือนิรันดรเนี่ยนะพอประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกาแล้วแน่นอนค่ะแฮร์รี่ก็ได้ขยายแคมเปญนี้ออกไปทั่วโลกแล้วมันก็ประสบความสำเร็จค่ะเห็นไหมใครจะแต่งงานก็ต้องซื้อแหวน แล้วหัวแหวนมันต้องเป็นอะไรต้องเป็นเพชรไม่น่าเชื่อนะว่า De Beers เนี่ยเขาสามารถโน้มน้าวให้ทุกคนซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยที่ไม่มีฟังก์ชันการใช้ประโยชน์ในราคาโคตรแพงสำเร็จและกำไรมหาศาลที่ De Beers ได้จากการขายเพชรไปนี่นะคะมันก็ยิ่งสร้างอำนาจให้เขามากขึ้นค่ะเมื่อเขาเอากำไรพวกนี้ไปสนับสนุนสงคราม ในปี 1939 สงครามโลกครั้งที่2ก็ปะทุขึ้นเพชรได้กลายเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ของทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต้องการเพชรอุตสาหกรรมก็คือเพชรที่มีคุณภาพต่ำกว่าเพชรที่เอามาทำเป็นจิวเวลรี่นะคะแต่ว่าเพชรอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเอาไปทำอาวุธสงครามซึ่งตอนนั้นค่ะนาซีพยายามที่จะผูกขาดเพชรเหมือนกันคือกะจะตี De Beers อะโดยการที่ ไปทำลายศูนย์เจียระไนเพชรหลายๆแห่งแบบศูนย์เจียระไนเพชรขนาดใหญ่เพราะว่าเพชรอะขุดขึ้นมาจากดินมันไม่ได้สวยนะเว้ยมันต้องเอามาเจียระไนมาแบบใช้ช่างทำจนกว่ามันจะสวย นาซีก็เลยคิดว่าถ้าทำลายศูนย์เจียระไนเพชรนะเดี๋ยวจะต้องบีบ De Beers ให้มาใช้ศูนย์เจียระไนของนาซี ก็น่าจะดีนะแต่ De Beers ก็คือไม่ยอมค่ะพอนาซีทำอย่างนี้ก็เลยเป็นการบีบให้ De Beers นะคะจะต้องไปสนับสนุนฝ่ายพันธมิตรแบบเต็มกำลังเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะมองว่าDe Beers สนับสนุนพันธมิตรเหรอก็ไม่เชิงว่าจะใช่ซะทีเดียวนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเออร์เนสเขาไม่ได้ต่างอะไรจากเซอร์ซิลมากว่าเหมือนจะรักประเทศแต่จริงๆแล้วก็คือทำเพื่อผลประโยชน์ของ De Beers ของบริษัทตัวเองนั่นแหละมันก็เลยทำให้มีวันหนึ่งนะคะพอประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกาเขามาติดต่อกับ De Beers เพื่อที่จะขอซื้อเพชรจำนวน 6.5 ล้านกะรัตเพื่อที่จะเอาไปทำอาวุธสงครามอะ De Beers ไม่ขายให้ค่ะเขาบอกว่า มีข้อแม้ที่จะขายให้ คือรูสเวลต์เนี่ยจะต้องอนุญาตให้ De Beers ไปผูกขาดการขายในสหรัฐอเมริกาและจะต้องมีกฎหมายออกมาคุ้มครอง De Beers จากการดำเนินคดีทั้งหมดอย่างไม่มีกำหนดออกมาให้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเหมืองเพชร De Beers มันแหกทุกกฎของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งแน่นอนว่ารูสเวลต์ไม่ให้นะคะจนในที่สุดเนี่ยก็เลยจะต้องไปคุยให้รัฐบาลอังกฤษมาคุยกับ De Beers ซึ่งแน่นอนว่ารูสเวลต์และรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเขาโกรธ De Beers ไปเรียบร้อยแหละแต่ว่ายังไงก็คือโกรธก็ต้องแปะไว้ก่อนว่าสุดท้ายก็คือได้ซื้อเพชรจาก De Beers นะแต่ต้องซื้อแพงค่ะ De Beers ก็ยังมีแต้มเหนือขายให้ก็ได้แต่ขายแพงๆ โอ้อเมริกายิ่งโกรธไปกันใหญ่ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ หลายๆประเทศก็คือเริ่มเกิดใหม่โดยการประกาศตัวเป็นอิสระจากเจ้าอาณานิคม แล้วพอมีประเทศเกิดใหม่ก็มีคนลักลอบเอาเพชรออกมาจากนอกประเทศค่ะ แล้วก็เอาไปขายนอก CSO De Beers รู้อย่างนี้เขาไม่ยอมหรอกนะคะ เขาก็เลยรีบเข้าไปควบคุมค่ะ โดยการเข้าไปเจรจากับรัฐบาลในประเทศเกิดใหม่เหล่านั้น เจรจายังไง มีเงินก็เอาเงินไปยัดรัฐบาลพวกนั้นแหละค่ะว่าขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการป้องกันไม่ให้คนทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเอาเพชรออกนอกประเทศแล้วไปขายนอก CSO แล้วเขาควบคุมกันแบบโหดเหี้ยมมากเลยนะคะ คือถ้าพบว่าใครขนเพชรออกไป ทิ้ง แล้วก็มีการขุดเพชรเพิ่มในประเทศเหล่านั้นด้วย แล้วก็ใช้ท่าเดิมเลยในการทำเหมืองก็คือใช้แรงงานทาสใช้แรงงานเด็กแบบ ไม่เป็นธรรม ซึ่งรัฐบาลประเทศเกิดใหม่พวกนั้นนะคะ เขาก็ต้องยอมค่ะ เพราะว่ายังไงก็อยากได้เงินจาก De Beers เพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนในการทำสงคราม เกิดเป็นที่มาของคำว่าเพชรสีเลือดหรือว่า Blood Diamond เพชรที่เกิดมาจากแหล่งสงครามอันโหดร้าย เพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนสงครามที่โหดร้ายอีกต่อหนึ่ง ซึ่งประเทศที่เป็นแถบเพชรแบบ Blood Diamond นะคะ ก็อย่างเช่น Sierra Leone แองโกลา แล้วก็ Congo ค่ะ จนกระทั่งทุกคนรู้เรื่องที่มาของเพชรแบบนี้นะคะ ก็เลยเรียกเพชรกันว่าสัญลักษณ์แห่งความรักนิรันดร์ที่มาจากเลือดและความตาย จนกระทั่งในปี 1959 ค่ะ บริษัท General Electric ได้จดสิทธิบัตรในการผลิตเพชรในห้องแลบค่ะ ซึ่ง De Beers แน่นอนว่ากลัวมากนะคะ เพราะว่าการที่อยู่ๆเนี่ยเพชรมันจะผลิตในห้องแลบได้มันอาจจะเป็นจุดจบของอาณาจักรเพชรของ De Beers เลยก็ได้ De Beers ก็เลยทำข้อตกลงผูกขาดการเข้าถึงสิทธิบัตรของ General Electric เอาไว้หลายฉบับเลยนะคะ นอกจากนี้ก็คือไปซื้อบริษัทที่เป็น supply chain ในการผลิตเพชรเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเอาไว้หมดเลย ซึ่ง De Beers ทำแบบนี้ในสหรัฐอเมริกามันไม่ได้ มันมีกฎหมายเรื่องการผูกขาดอยู่ แปลว่าที่ De Beers ทำมันผิดกฎหมายค่ะ แล้วจำได้ป่าวว่าตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ตอนรูสเวลต์ไปขอซื้อเพชรจาก De Beers ไม่ขายให้จนตอนหลังมาขายให้แต่แพงๆ มันทำให้สหรัฐอเมริกาโกรธ แล้วก็แบบจับตาเล็งจ้องจับผิด De Beers อยู่แล้วว่าจะเล่นงาน De Beers ได้ยังไงจนในที่สุดครั้งนี้ค่ะ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็หาจุดที่จะเอาคืนได้นะคะทำให้ปี 1994 ทั้ง De Beers แล้วก็ General Electric ขึ้นศาลสหรัฐอเมริกากันหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ รัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเอา De Beers ขึ้นศาลด้วย ส่วนข้อหาก็คือการที่ De Beers ใช้เวลาหลายทศวรรษในการก่อวินาศกรรม บ่อนทำลายและข่มขู่ธุรกิจเพชรของสหรัฐอเมริกา De Beers โดนปรับไปทั้งหมด 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่นั่นก็คือไม่ได้รุนแรงเท่ากับว่า De Beers ไม่สามารถผูกขาดตลาดเพชรในโลกใบนี้ได้อีกต่อไปค่ะ และแล้วการผลิตเพชรในห้องแลบมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากตอนแรกเนี่ยผลิตเพชรในห้องแลบได้ก็จริง แต่ว่ายังเป็นเพชรที่ไม่สวยเท่าไหร่ จนกระทั่งมาปัจจุบันนี้นะคะ การผลิตเพชรในห้องแลบเนี่ยมันก็คือสวยเทียบเท่าการขุดเพชรจากธรรมชาติได้เลย แต่ที่น่าแปลกก็คืออะไรรู้ไหมคะ แม้จะมีเพชรที่มันผลิตจากห้องแลบได้แล้วราคาถูกลงแล้วอะไรใด ๆ แต่ De Beers ยังเป็นผู้ขายเพชรอันดับหนึ่งในโลกอยู่เลยค่ะ ก็คือเพชร1ใน 3 ของโลกใบนี้ก็ยังขายโดย De Beers อยู่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันยังมีผู้บริโภคอยู่จำนวนหนึ่งเลยค่ะ ที่มองว่าเพชรที่มันมาจากห้องแลบเนี่ยนะ ถึงวิธีมันจะสะอาด มันจะไม่ได้ทำร้ายใคร มันจะมีต้นทุนที่ถูกกว่า ได้ราคาที่ดีกว่าเพชรที่ขุดจากธรรมชาติมากๆ แต่ฉันไม่อยากได้เพชรแลบหรอก เพราะว่าความทุกข์ทรมานดิ ที่ทำให้เพชรเป็นสิ่งพิเศษ